พี่น้องครับในทุกๆปีนะครับ MBM ของเราจะมีอยู่เวทีหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่แค่เวทีของการประชุมธุรกิจ แต่เป็นพื้นที่ของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจมุสลิมทั่วประเทศ นั่นคือ MBM Business Forum เราจะกลับมาในธีมที่ทรงพลังกว่าเดิม Synergy for Purpose Driven Growth เพราะเราเชื่อว่าการเติบโตที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่การเติบโตที่ตัวเลข แต่มันคือการเติบโตที่มีเป้าหมายมี Purpose การเติบโตที่สร้างแรงบันดาลใจ การเติบโตที่มาจากศรัทธา และการเติบโตที่นำพาเราไปสร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกได้ ซึ่งในงานนี้นะครับท่านจะได้พบกับ guest speaker ระดับประเทศ เจ้าของกิจการ ผู้นำองค์กร บุคคลชั้นแนวหน้าที่จะมาร่วมกันในงานนี้ มาแบ่งปันประสบการณ์มาสร้างแรงบันดาลใจมาสร้างเครือข่าย แล้วก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันในการทำธุรกิจอย่างมีเป้าหมาย
ไฮไลท์พิเศษที่คุณไม่ควรพลาด ถอดรหัสเศรษฐกิจและโอกาสใหม่ของการเติบโตอย่างมีจุดมุ่งหมาย วิทยากรผู้มากความสามารถ ดรวิสิทธิเวคิน และดรการดีเลียวไพโรจน์ ตามด้วย panel สุดเข้มข้นสัมมนาเชิงวิชาการ ติดปีกธุรกิจสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด ด้วยจุดมุ่งหมายและความร่วมมือ ร่วมแชร์ประสบการณ์โดยคุณทรงพลชันมาศกิจ และคุณปิยบุตรจารุเพนต่อด้วยสัมมนาเชิงวิชาการ Beyond Profit รวมพลังศรัทธาเหนือกว่ากำไร สร้างการเติบโตแบบยั่งยืนด้วย Purpose and Synergy พร้อมการประกาศรางวัล MBM Award 2026
ก็ขอเรียนเชิญผู้ประกอบการผู้บริหารหรือผู้ที่มีใจรักอยากเห็นโลกใบนี้มันพัฒนาไป เพราะ MBM Business Forum ไม่ใช่แค่งานครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวของหัวใจที่อยากเห็นธุรกิจของมุสลิมนั้นเติบโตอย่างมีเป้าหมายครับ
พลาดไม่ได้กับพลังร่วมเพื่อการเติบโตที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย Synergy for Purpose Driven Growth พลังร่วมเพื่อการเติบโตที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย 24 มกราคม 2569 ณ โรงแรมอันมีรอช กับ 300 ที่นั่ง บัตรราคาเพียง 1,700 บาทเท่านั้น
และเราจะเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่เพื่อความสำเร็จ แต่เพื่อ Purpose ที่อัลลอฮ์พึงพอพระทัย และพบกันในงาน MBM Business Forum 2026 อินชาอัลลอฮ์